แล้วข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาแกะกล่องของขวัญปีใหม่ ร่วมพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ รัฐบาลโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบของขวัญให้ประชาชนพร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจทั่วไทยนะคะ เพื่อช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย ช่วยเหลือผู้ประกอบการผู้สูงอายุเกษตรกร และสร้างความสุขให้กับประชาชนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ โดยนางนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้เปิดเผยในโอกาสเทศกาลปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการส่งความสุขปีใหม่ปี หกแปด ผ่าน สาม กิจกรรมนะคะ หนึ่ง กิจกรรมมอบของขวัญให้เกษตรกรไทย มีกิน มีใช้ มีรายได้พอเพียง เช่น โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิต เกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท โครงการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัย ปี หกเจ็ด วงเงิน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท แจกพันธุ์หม่อนไข่ แจกพันธุ์หม่อนไข่ ไหมพันธุ์ดี ฟรี จำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน ราย แจกพันธุ์ปลาน้ำจืดฟรี จำนวน จำนวน หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น ตัว รวมทั้งมอบพันธุ์พืชพันธุ์ดี เช่นไม้ผลพืชไร่พืชผักฟรี จำนวน แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ราย มอบลูกบอลเคลือบยางพารา ให้แก่ผู้สูงอายุ เปิดสำนักงานปศุสัตว์ทั่วประเทศ บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า เป้าหมายจังหวัดละ ห้าร้อย ตัว รวมทั้งสิ้น สามหมื่นแปดพันห้าร้อย ตัว สอง กิจกรรมเพิ่มสุขปีใหม่เที่ยวทั่วไทยสุขใจไปกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มี สอง ส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งประกอบด้วย เปิดสถานที่ท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรให้กับประชาชนเข้าชมฟรี ลดค่าบริการในช่วงเทศกาลได้แก่ เขื่อนกักเก็บน้ำ เช่นเขื่อนแควน้อยจังหวัดพิษณุโลก สันเขื่อนอ่างเก็บน้ำบางพระจังหวัดชลบุรี อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ เขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายก อ่างเก็บน้ำดอกกราย อ่างเก็บน้ำดอกกรายจังหวัดระยอง เข้าฟรีช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่นะคะ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์พิพิธภัณฑ์ลุ่มน้ำป่าสัก จังหวัดลพบุรี เข้าชมฟรีตลอดทั้งปี กรมประมงเปิดให้บริการเข้าชมสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำฟรี เช่นสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำระยอง ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำสมุทรสาคร สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ หก รอบ พระชนมพรรษา ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งพังงา ศูนย์ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้านการเกษตร สนุกกับกิจกรรมที่หลากหลายนะคะ ได้แก่นั่งรถรางชมฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก มวกเหล็กสระบุรี ลดค่าเข้าชม สิบเปอร์เซ็นต์ และเด็กที่มีความสูงไม่เกิน เก้าสิบ เซนติเมตร เข้าชมฟรี เปิดพิพิธภัณฑ์มหัศจรรย์พันธุกรรม พิพิธภัณฑ์ป่าดงพงไพร พิพิธภัณฑ์ในหลวงรักเราเข้าชมฟรี พบกับกิจกรรมตามรอยพ่อ พิพิธภัณฑ์ต้องห้ามพลาด การจัดแสดงนิทรรศการด้วยเทคโนโลยีแสงสีเสียง และชมภาพยนตร์แอนิเมชันสามมิติ พร้อมถ่ายภาพเช็คอิน รับของขวัญปีใหม่เป็นที่ระลึก ระหว่างวันที่ สองถึงห้า มกราคม หกแปด ณ พิพิธภัณฑ์การเกษตร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จังหวัดปทุมธานีตลอดจนอุทยานหลวงราชพฤกษ์ เปิดให้เข้าชมเลือกซื้อสินค้าโครงการหลวง เรียนรู้ด้านการเกษตรและชมความสวยงามของดอกไม้เมืองหนาวเป็นต้นนะคะ ส่วนที่สอง เปิดสถานที่ราชการ ปรับภูมิทัศน์รองรับนักท่องเที่ยว เข้าเยี่ยมชมในวันหยุดช่วงเทศกาล บริการจุดพักรถ อาหารว่างและเครื่องดื่มชมภูมิทัศน์ และศึกษาเรียนรู้ด้านการเกษตรอาทิ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวและศูนย์วิจัยข้าว ให้เข้าชมพันธุ์ข้าว แปลงแสดงพันธุ์ข้าว พร้อมถ่ายรูปกับจุดเช็คอิน เปิดศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำมากมาย สี่สิบ แห่ง เช่น ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงทะเล ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืด ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง เปิดศูนย์สาธิตการเลี้ยงสัตว์ ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดฉะเชิงเทรา เปิดสถานีเรดาร์ฝนหลวง ศูนย์ฝนหลวงหัวหิน และสนามบินนครสวรรค์ ให้ประชาชนได้เยี่ยมชม ศึกษาเรียนรู้โครงการพระราชดำริฝนหลวง ตำราฝนหลวงพระราชทาน สาม กิจกรรมเสริมพลังปีใหม่ จำหน่ายสินค้าราคาพิเศษ สินค้าเกษตรคุณภาพนะคะ ก็จะประกอบด้วย จัดหาสินค้าดีมีคุณภาพ เพื่อจำหน่ายให้กับประชาชน และเพิ่มช่องทางจำหน่ายสินค้าเกษตร ให้แก่เกษตรกร เช่นไข่ไก่ราคาถูก เนื้อโคขุน ผักผลไม้โครงการหลวง สินค้าเกษตรชาวประมง ในพื้นถิ่นปลอดสาร ผลิตภัณฑ์เกษตรแปรรูป ชาเห็ดหลินจือ ไวน์ลูกเขาคัน พร้อมทั้งบริการจัดกระเช้าของขวัญผ่านช่องทางต่างๆ เช่นผลิตภัณฑ์ประมงร้าน Fisherman Shop at บางเขน และแพลตฟอร์ม Fishery Shop by Fisherman ผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ร้านค้าสวัสดิการกรมปศุสัตว์ Livestock Farm Outlet จัดพื้นที่บริเวณตลาดอตกย่านพหลโยธิน จตุจักรเพื่อให้เกษตรกรวิสาหกิจชุมชน และสถาบันเกษตรกรนำผลไม้ ทั้งสดและแปรรูปมาจำหน่ายโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แกะกล่องของขวัญร่วมพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ